ครับพี่น้อง สวัสดีตอนเที่ยงครับผม ก็ออกมาผมมาปักกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้อง กับพันนุครับผมทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับ ก็ไม่รู้จะไปไหนครับ ก็เลยออกมาหาตกปลา ถามว่าอากาศดีไหมมันก็ไม่ได้ดีครับ แต่ว่าก็ออกมาไป ฝนหมดวัน นี่ก็เดือดๆให้หน่อยนึงก็เลยออกมา มารอมาลุ้นมาชมไป โอ้ เหมือนปลาจะกินครับพี่น้องเดี๋ยวสักครู่ครับ ปลาเลี้ยงกัน ตีสักครู่แล้วครับ เหมือนปลาจะเลี้ยงนะ เดี๋ยว มาลุ้นมาลุ้นกันเลยครับพี่น้อง เห็นกินอยู่เมื่อกี้ ยิบยิบอยู่ ปล่อยละมั่งหรือไง อื้อหือตะโกก ตะโกกครับพี่น้อง ตะโกกตะโกกตะโกก ตะโกกตะโกก สวยงามแล้วพี่น้อง ตะโกก ใส่นี่เลยครับพี่น้อง สวยครับ เห็นเลนอยู่นะครับ โอ้ ผมเบ็ด น้ำลึกขึ้นตั้งหลายครับพี่น้อง โอเคไปลุ้นกันต่อครับผม อื้อหือพี่น้อง กระมังตัวงามเลย นายป้าเล่นเนาะพี่น้องกัน นั่นว่าแล้วปลาเล่นจริง ปลาเล่นจริง โอ้โอ้โอ้ เลยจีปล่อยปลาลงน้ำก็ขึ้น กินค่อยๆครับไม่กินแรง ถ้าน้ำ น้ำมันไหลแรงครับกินค่อยๆ ตัวงามๆครับพี่น้อง สวยเลย พอได้ลุ้น ผมคันเบ็ดของ โอเคไปลุ้นกันเรื่อยๆครับผม ครับพี่น้องใส่ใหญ่ตัวนี้ บุกเกียบด้วย นานๆกินดูเท่าฝ่ามือเลย โอเค สวยงามนะครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆมีใส่ใหญ่ละ ไป ลุ้นกันต่อครับ เนี่ยพี่น้องไม่คิดไม่ฝันว่าจะเจอใส่นี่พี่น้องปลากระมัง โอ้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  ใหญ่จริงครับ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีก กินคันหมอตกน้ำเลย คันเบ็ดหน่อยได้โทษ สวยพี่น้อง โอ้ สวยงามพี่น้อง โอเคครับ ไปลุ้นกันตัวครับผม ครับพี่น้องก็ สมควรแก่เวลาแล้วครับพอดีก็ฝนมาพอดีเลย ละมืดมาอย่าง ได้เวลาพอดีก็ยังดีครับที่ว่า มันก็ เปิดโอกาสให้ได้มานั่งตก ประมาณ ชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงครับผม มืดไหมอ่ะ ที่จะได้เข้าบ้านแล้วครับเก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้ว มาลุ้นผลงานกันครับว่าจะดีโอเคหรือเปล่า สวยงามพี่น้อง โอเค ใส่งามๆเลยครับวันนี้ เดี๋ยว ไปพี่น้องจะได้เข้าบ้านครับผม ยังไงก็ คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องก็เดี๋ยวจะพาไปหาอยู่หากินทางไหนก็เดี๋ยวก็ติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีคลิป ลงมากสักเท่าไหร่หรอกครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกไม่รู้จะออกไปทางไหนดีครับผม <laughs> ก็เลย มันก็ถ้ามีเวลาก็ จะออกมาทำคลิปทำอะไรให้ ลงให้พี่น้องได้รับดูรับชมคือเก่าแล้วครับโอเคครับผมสวัสดีครับข้าวบ้านครับผม ไป ผลงานก็คือว่าเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งครับพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆวันนี้ดู สวยงามเลย แต่ละตัวก็ ฝ่ามือนะครับดู โอเคพี่น้อง ไป